ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ คลิปนี้จะมารีวิวอะไรกับเจ้ารถ Tesla ของแจมอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพามารีวิวของแต่งที่ชื่อว่า โช้คฝาหน้าไฟฟ้า และโช้คฝาท้ายไฟฟ้า พี่ๆหลายๆคนก็จะบอกว่า Tesla น้องแจมมันมีฝาท้ายไฟฟ้าอยู่แล้วไม่ใช่หรอคะจะต้องขอเรียนแจ้งนะคะว่าด้านนี้รถของแจมเป็นรถปี 2020 ส่วนด้านซ้ายคันนี้เป็นรถปี 2021 ค่ะแตกต่างกันยังไง 2020 กับ 21 แตกต่างกันเลย มีข้อหนึ่งเลยค่ะ 2020 เนี่ย ตัวฝาท้ายของเขานะคะ จะไม่ได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ จะเป็นฝาท้าย เปิดเองค่ะ ส่วน 2021 เนี่ยจะมีการ เพิ่มในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้ามากับรถเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้จะพามารีวิวของแต่งสำหรับรถ 2020 และ 21 หลักๆเลยคือ 2020 นะคะ ก็จะต้องใส่เพิ่มทั้งฝาหน้าไฟฟ้าและฝาท้ายไฟฟ้าค่ะ ส่วน 2021 นะคะ จัดไปแค่ฝาหน้าไฟฟ้าเท่านั้นค่ะ เดี๋ยวจะพามาดูกันเลย โช้คฝาหน้าไฟฟ้านะคะทำงานยังไงด้วยกุญแจ อันนี้กุญแจรถแจมนะคะ อันนี้กุญแจน้องคันขาวนะคะคนละสีกัน บอกเลยว่ายางซิลิโคนอันนี้ก็เป็นของแต่งเหมือนกันนะคะ สนใจติดต่อได้ค่ะ มีกุญแจดียังไงมาเปิดกันเลยลายเวทมนต์ ผีหลอกหรือเปล่า โอ้ไม่ใช่ค่ะ ฝาหน้าไฟฟ้านะคะ ถ้าปกติเดิมๆแล้วเนี่ยของรถ Tesla นะคะ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลไหนปีไหนเนี่ย ฝาหน้าไฟฟ้าเนี่ยสามารถกดบนรถได้ กดปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเพื่อให้ไปงัดมือเปิดขึ้นเอง เวลาปิดก็ปิดเองนะคะ ก็ต้องลงจากรถ แต่รถเนี่ยด้วยความเป็นรถ Tesla ไฮเทคขนาดนี้เราก็จะต้องเติมของเพื่อให้รถเราเนี่ยไฮเทคกว่าเดิมค่ะ เปิดฝาหน้าไฟฟ้าได้จากภายในรถโดยการจิ้มที่หน้าจอตรงกลางบนรถนะคะ จิ้มกด Open ที่ฝาหน้าปุ๊บ ปกติจะยกแค่ครึ่งเดียว ตอนนี้ก็คือถ้าติดโช้คฝาหน้าไฟฟ้าไปปุ๊บ ยกขึ้นเลยค่ะ และส่วนเวลาปิดนะคะ ก็เช่นกันสามารถกดในตรงหน้าจอก็ได้นะคะ หรือว่าเหมือนที่แจมทำนะคะ เปิดปิดผ่านกุญแจ key fob โดยการที่ ถ้าเปิดปิดผ่านกุญแจ key fob เนี่ยเราจะเปิดโดยการจิ้มตรงนี้หน้ารถนะคะ เพราะปกติถ้าเวลาเราเปิดปิดล็อกรถเนี่ยเราจะจิ้มกันที่กลางรถ เปิดปิดในส่วนของตัวฝาท้ายไฟฟ้าเราก็จะจิ้มท้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนของตัวรถเนี่ยมันจะมีอยู่ 3 ส่วนก็คือหน้ากลางท้าย หน้าฝาหน้าตรงกลางเปิดล็อกรถท้ายก็คือเปิดปิดท้ายรถค่ะอ่ะเปิดหน้าให้ดูแล้ว เรามาปิดกันดูเลย ปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวพามาดูกันอีกสักหน่อยดูคันนี้แล้วกัน รถตัวเองดูก็คงจะเบื่อแล้ว อีกสักทีนะคะร่ายเวทมนต์ เปิ ด จะดือ เพราะฉะนั้นนะคะ ข้อดีของโช้คฝาหน้าคืออะไร อย่างแรกเลยค่ะ คุณแม่บ้านทั้งหลายนะคะ ซื้อทุเรียนไม่อยากลงจากรถช่วงนี้โควิด หรือจะเป็นอะไรใด ๆ ก็ตาม เดี๋ยวนี้เนี่ยเงินสดเขาก็ไม่ค่อยรับกัน จ่าย QR เปิดหน้าต่าง feel เหมือน Delivery เลยค่ะ เปิดหน้าต่างสแกนเจ๊จ่ายตังสแกน QR code จ่ายตังปุ๊บ เปิดฝาหน้าเจ๊ใส่เลย ใส่เสร็จบอกเจ๊ไม่ต้องปิดให้เจ๊ไม่ต้องจับเลย ปิดเองเจ๊พร้อมทั้งเวลาปิดนะคะ smooth กรึบ อาหาไม่ว่าจะเป็นปลาหมึกเป็นอะไรที่มันเหม็นๆนี่นะคะ จัดไปตรงนี้ได้เลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวพามาดูเปิดฝาหน้าไฟฟ้านะคะ ที่บอกไปว่าด้านหน้าเนี่ยสามารถเปิดได้เช่นกันนะคะ กดตรงนี้เลย หน้าก็หน้า ท้ายก็ท้าย frunk and trunk frunk ค่ะ open ทาดา
เจ๊ทุเรียนยัดเลยหน้ารถที่บ้านหนูไม่ชอบมันเหม็น
เสร็จแล้วก็กดปิดไปเลย จบเจ๊ลาก่อน บ๊ายบาย เลิศจริงๆ ฝาหน้าไปแล้วก็มาดูฝาท้ายกันหน่อยความแตกต่างระหว่างฝาท้าย 2 คันนะคะสปี 20 และ 21 เหมือนเดิมนะคะ ท้ายรถของกุญแจมีไว้กดฝาท้าย หลายคนอาจจะเห็นนะคะว่าเอ๊ะทำไมฝาท้ายคันนี้ไม่ค่อยเหมือน Tesla ปกติ เดี๋ยวมารีวิวกันในคลิปต่อไปค่ะ ฝาท้ายไฟฟ้านะคะ ถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นปีใหม่เนี่ยปุ่มที่เขาให้กดเปิดท้ายเองได้เนี่ยที่เวลากดปิดจากที่เวลามันเปิดนะคะ มันก็จะอยู่ตรงนี้อยู่แถวๆรูอันนี้ ที่มันมากับรถนะคะ แต่พอมันเป็นรถปี 2020 เนี่ยเขาไม่มีอะไรมาเลย เพราะฉะนั้นมันก็จะโล่งๆ ตรงนี้ก็จะโล่งๆ อันนี้เราก็ได้ทำการติดตั้งเพิ่มไปนะคะ ตัวปุ่มของเรามันก็จะมาอยู่ตรงนี้ แทนที่จะอยู่ตรงนั้นนะคะสำหรับฝาท้ายไฟฟ้าของรถปี 2020 สามารถติดตั้งได้เช่นกันค่ะ 2020 ก็ไม่ต้องน้อยใจไปนะคะ เราได้ใช้รถก่อน เราคุ้มก่อน เราได้เท่ก่อน ตรงนี้เราอยากมีเราเพิ่มได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูความแตกต่างของไอตัวปี 2021 กันสักหน่อย เหมือนเดิมค่ะ กดท้ายรถตืด อันนี้ที่แจ้งไปนะคะ เห็นไหมคะ พอที่มันมากับรถแล้วเนี่ย ตัวปุ่มกดเขาจะเป็นโลโก้นี้ แล้วก็อยู่ตรงนี้ จากที่ของแจมเนี่ยติดตั้งเองก็จะไปอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะไม่มีนะคะ เราก็จะกดปุ่มตรงนี้ก็ได้ แต่ด้วยความเก๋แล้วเราก็กดที่กุญแจ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับของแต่ง Tesla ชิ้นนี้กับฝาหน้าและฝาท้ายไฟฟ้านั่นเอง ของแต่งชิ้นนี้นะคะ บอกเลยว่าฮอตฮิตมากๆนะคะไอตัวฝาท้ายเนี่ยอาจจะไม่ฮิตเท่าฝาหน้าเนื่องจากว่าโอเครถทุกคันโดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาก็มีในส่วนของตัวฝาท้าย ไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแต่ฝาหน้าไฟฟ้าแบบนี้ บอกเลยค่ะ ไปซื้อของร้านไหน ว้าวทุกร้านแน่นอนแจมรับประกันได้เลยค่ะ ยังไงแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจเนี่ยฝาหน้าไฟฟ้าหรือฝาท้ายไฟฟ้า หรือจะเป็นของแต่งชิ้นอื่นเนี่ยสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ของ TKF Racing หรือช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะ ยังไงคลิปนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ